สวัสดีค่ะแฟนเพจนะคะจาก Facebook Fanpage ออูครูจีน และแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับออูสำหรับสื่อการเรียนจีนในวันนี้ของเราเป็นเรื่องของ NewHSK4 ซึ่ง NewHSK4 วงคำศัพท์ของเขาจะมี 1,000 คำ ครูนำมาแต่งเป็นประโยคนะคะ โดยแบ่งออกมาเป็นชุดชุดหนึ่งก็คือ 10 คำ 10 ประโยค และชุดนี้เป็นชุดที่ 3 แล้ว โดยเป็นคำในลำดับที่ 21 ถึง 30 มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันค่ะ คำแรก เปาขั่ว เป๋า เป๋า 宝宝宝贝宝贵宝石保密保守และเป้า เราไปดูกันค่ะว่าคำเหล่านี้นะคะ สามารถนำมาแต่งเป็นประโยคนะคะ และดูว่าเขาทำหน้าที่อะไรในประโยคกันบ้าง เริ่มกันได้เลยค่ะ คำแรกสำหรับชุดนี้ เป่าขั่ว เป่าขั่ว คำคำนี้เป็นต้งสือนะคะ หรือคำกริยา ต่อไปครูก็จะมีการวงเล็บบอกไว้ว่าคำเหล่านี้คำใดบ้างนะคะ ที่เป็นคำกริยาหรือคำนาม หรือคำคุณศัพท์ โดยจะเป็นวงเล็บลักษณะนี้บอกไว้ เป่าขั่ว ความหมายคือ รวมทั้ง เป่าขั่ว รวมทั้ง ตัวอย่างประโยค他已穿戴好了，包括鞋子。他已穿戴好了，包括鞋子。ความหมายคือ เขาสวมใส่เสร็จแล้ว รวมทั้งรองเท้า ในสองครั้งแรกนี้นะคะ ครูจะออกเสียงเนี่ยเป็นช่วงๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกนะคะ ออกเสียงโดยตัดเป็นช่วงๆแบบนี้ก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะ มีความสะดวกมากขึ้น แต่การออกเสียงในครั้งสุดท้ายของครู ครูจะออกเสียงเร็วนิดหนึ่ง เหมือนเป็นการพูดโดยปกติ เรามาดูคำศัพท์กันค่ะ ทาเขาผู้ชาย อีตัวนี้มาจากคำว่าอีจริงที่แปลว่าแล้วชวนใต้ตัวนี้หมายถึงสวมใส่ทั้งคู่ แต่คำว่าชวน จะเป็นการสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ใต้ตัวนี้จะเป็นการสวมใส่อาจจะเป็นเครื่องประดับนะคะ หมวกหรือรองเท้า เห่าเลอก็คือเรียบร้อยแล้ว เป้าคั่วรวมทั้งเสียจือก็คือรองเท้า他已穿戴好了，包括鞋子。เขาสวมใส่เสร็จแล้ว รวมทั้งรองเท้า ไม่ทราบว่าการออกเสียงลักษณะนี้โอเคไหม หากผู้ฟังนะคะ หรือว่าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกครูได้นะคะ ครูอยากจะฟังนะคะ ผลตอบรับของการรับฟังในชุดนี้ คำถัดไปค่ะ เป๋า เป๋า คำนี้เป็นสิงหยงสือหรือคำคุณศัพท์ที่เอาไว้ขยายคำนาม ความหมายคือ บาง เป๋า บาง ตัวอย่างประโยค 他穿非常薄的外套。他穿非常薄的外套 ความหมายคือ เธอใส่เสื้อโค้ทบางมาก ถ้าเขาผู้หญิง ชวนตัวนี้ก็คือสวมใส่อย่างที่ครูได้บอก เป็นการสวมใส่เสื้อผ้าก็จะใช้คำว่าชวน เฟยฉางแปลว่ามากๆนะคะ เป๋าก็คือบาง เตอะแปลว่าของ ไหว้เท่าตัวนี้หมายถึงเสื้อโค้ทหรือเสื้อคลุมของเรานั่นเอง他穿非常薄的外套เธอใส่เสื้อโค้ทบางมาก คำถัดไปค่ะ เป๋า เป๋า คำนี้เป็นคำหมิงสือหรือคำนาม ความหมายคือ ของล้ำค่า เป๋า ของล้ำค่า ตัวอย่างประโยค这幅画是我们家的传家宝。这幅画是我们家的传家宝 ความหมายคือ ภาพนี้คือของล้ำค่า ตกทอดจากครอบครัวของเราหรือของพวกเรา เจ้อแปลว่านี้ ฟูเป็นลักษณะนามของคำว่าหัวที่หมายถึงภาพ ชื่อเป็นคือใช่ 我们พวกเรา 家คำนี้นอกจากบ้านจะหมายถึงครอบครัว เตอะของฉวนเจียก็คือเป็นการตกทอดหรือสืบทอดจากครอบครัว เป่าก็คือของล้ำค่า这幅画是我们家的传家宝ภาพนี้คือของล้ำค่าตกทอดจากครอบครัวของเรา คำถัดไปค่ะ เป่าเป้า เป่าเป้า คำนี้เป็นหมิงสือหรือคำนาม คำว่าเป่าเป้า คำนี้เป็นการฉงเตี๋ยก็คือการซ้ำคำ เพราะฉะนั้นหลักการของการฉงเตี๋ยก็คือคำที่ซ้ำคำ คำข้างหลังจะเรียกว่าชิงเซิงหรือคำที่ออกเสียงเบานะคะ แล้วก็เร็ว เป่าเป้า คำนี้มีความหมายว่า ลูกหรือลูกรัก ตัวอย่างประโยค 宝宝什么时候出世？宝宝什么时候出世？ความหมายคือ ลูกเกิดเมื่อไหร่ เป่าเป้าก็คือลูกหรือลูกรัก什么时候ตัวนี้ก็คือเมื่อไหร่นะคะชูชื่อคำว่าชื่อตัวเดียวมาจากคำว่าชื่อเจี้ยที่แปลว่าโลกมนุษย์ชูก็คือออกนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าชูชื่อจึงหมายถึงการเกิด เป่าเป้า什么时候出世ลูกเกิดเมื่อไหร่ คำถัดไปค่ะ 宝贝宝贝คำคำนี้คือหมิงสือหรือคำนาม ความหมายคือ ที่รัก ความจริงคำว่าเป่าเป้ตัวนี้นอกจากเรียกนะคะ อาจจะเป็นสามีภรรยาเพื่อนฝูงก็ยังใช้เรียกนะคะ ลูกได้อีกด้วย เป่าเป้ ที่รักหรือลูกรักก็ใช้ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยค宝贝请回家吧宝贝请回家吧ความหมายคือที่รักกลับบ้านเถอะนะ เป่าเป้คำนี้ในประโยคนี้บริบทนี้น่าจะเป็นการใช้ระหว่างคู่สามีภรรยาชิงก็คือขอหรือได้โปรดนะคะหุยเจียก็คือกลับบ้านป้าเป็นคำลงท้ายนะคะในลักษณะของประโยคเพื่อให้ประโยคนี้ดูนุ่มนวลขึ้นและส่วนใหญ่เราจะเรียกตัวนี้ว่า practical ถ้าท่านใดสนใจนะคะเกี่ยวกับคำลงท้ายของคำว่าปะมาและเนอะก็เข้าไปเลือกดูได้นะคะในช่องทางของครูเพราะในนั้นครูได้อธิบายความหมายของการใช้ทั้ง3คำนี้ไว้แล้ว คำถัดไปนิดนึงค่ะเป่าเป้请回家吧ที่รักกลับบ้านเถอะนะ คำถัดไปค่ะ เป่ากุ้ยเป่ากุ้ยคำนี้เป็นสิ่งหยงสือหรือคำคุณศัพท์ที่มีหน้าที่เอาไว้ขยายคำนาม ความหมายคือล้ำค่าเป่ากุ้ยล้ำค่า ตัวอย่างประโยค你在浪费宝贵的时间你在浪费宝贵的时间ความหมายคือคุณกำลังใช้เวลาอันล้ำค่าอย่างสูญเปล่านี่คุณใจตัวนี้เหมือนกับมาจากคำว่าจงใจหมายถึงกำลังก็คือกับในภาษาอังกฤษที่เติม verb ing นั่นแหละค่ะ浪费ตัวนี้ก็คือสูญเปล่าหรือ ไม่มีประโยชน์เป่ากุ้ยล้ำค่าเตอะของ时间ก็คือเวลา你在浪费宝贵的时间คุณกำลังใช้เวลาอันล้ำค่าอย่างสูญเปล่า宝石宝石คำนี้คือหมิงสือคือคำนามความหมายคือเพชร宝石เพชร เรามาดูนิดนึงนะคะอยากให้คำแนะนำหน่อยนะคะนั่นก็คือคำว่าเป่าก็คือหมายถึงนะคะล้ำค่าหรือของล้ำค่าชื้อตัวนี้ หมายถึงก้อนหินเป่าชื้อเวลารวมกันก็จะหมายถึงเพชร ตัวอย่างประโยค 他的手镯上镶有绿宝石。他的手镯上镶有绿宝石ความหมายคือ บนสร้อยข้อมือของเธอฝังมรกต คำว่าทาเขาผู้หญิง เตอะของโฉจัวหมายถึงสร้อยข้อมือ ช่างแปลว่าบนช่างตัวนี้หมายถึงว่าฝังหรือเลี่ยม โหยแปลว่ามี ลี่แปลว่าสีเขียว เป่าสือก็คือเพชร แต่ในบริบทนี้พอรวมกับคำว่าลี่เป่าสือความหมายก็เลยกลายเป็นมรกตก็คือหมายถึงเพชรสีเขียว จริงๆมันก็คือมรกตนะคะลี่เป่าสือมรกตเพราะมรกตมีสีเขียว他的手镯上镶有绿宝石บนสร้อยข้อมือของเธอฝังมรกต คำถัดไปค่ะ เป่ามี่ เป่ามี่คำนี้เป็นต้งสือก็คือคำกริยา ความหมายคือ รักษาความลับ เป่ามี่ รักษาความลับ ตัวอย่างประโยค他被要求发誓保密。他被要求发誓保密ความหมายคือ เขาถูกขอร้องให้สาบานว่าให้รักษาความลับ ถ้าเขาผู้ชาย เป้ก็คือถูกหรือโดน เย่าชิวก็คือขอร้อง ฟาชื่อสาบาน เป่ามี่ รักษาความลับ เน้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักอีกคำหนึ่งครูขอตรงนี้นิดหนึ่งคำว่าเป่ามี่ตัวนี้นะคะ เป็นคำกริยาก็จริง แต่ห้ามตามด้วยนะคะ กรรมอีกรอบ เพราะว่าคำว่ามี่ตรงนี้มันเป็นลักษณะของนะคะเขารวมอยู่แล้วในลักษณะของกรรมของมัน แต่ว่าเวลาใช้ต้องใช้ร่วมกัน แล้วห้ามบวกด้วยคำนามอีกนะคะคำว่าเป่ามี่รักษาความลับ เพราะคำนี้คือต้งสือก็จริง แต่ห้ามบวกด้วยกรรมอีกนะคะคำถัดไปค่ะ เป๋าโฉ เป๋าโฉ คำนี้เป็นต้งสือหรือคำกริยา ความหมายคือ ปิดเป็นความลับ เป๋าโฉ ปิดเป็นความลับ จริงๆแล้วคำนี้ความหมายเดียวกันก็คือรักษาเป็นความลับได้เหมือนกัน คำนี้กับคำเมื่อตะกี้นะคะ เป่ามี่ มีลักษณะความคล้ายกัน นั่นก็คือเขาเป็นคำกริยาทั้งคู่ แต่เวลาใช้มีความแตกต่างกัน เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมในประโยคตัวอย่างต่อไปนี้ ประโยคตัวอย่างคือ 我叫他对此保守秘密。我叫他对此保守秘密ความหมายคือฉันเรียกเขามาให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ我ฉันเจียวเรียกทาก็คือเขาที่เป็นผู้หญิงตุ้ยก็คือต่อสื่อก็คือนี้ก็คือตุ้ยสื่อก็คือเรื่องนี้ เป๋าโฉก็คือปิดเป็นความลับมี่มี่ก็คือความลับคำว่ามี่มี่ตัวนี้นะคะเป็นคำนามส่วนคำว่าเป๋าโฉเป็นคำกริยาแตกต่างจากคำตะกี้นี้ที่ออกว่าเป่ามี่นะคะเพราะเป่ามี่ตัวนั้นห้ามตามด้วยคำนามอีกแต่เป๋าโฉตัวนี้เป็นคำกริยาก็จริงแต่สามารถตามด้วยคำนามได้โอเคนะคะแยกความแตกต่างกันออกนะ我叫他对此保守秘密จะเรียกเขามาให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ我叫他对此保守秘密ฉันเรียกเขามาให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับครูจะอ่านออกเสียงนะคะในบางครั้งช้าบ้างแล้วก็เร็วบ้างเพื่อว่าสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนนะคะหรือกำลังเรียนก็จะได้ค่อยๆฟังไปแล้วสุดท้ายครูก็จะออกเสียงนะคะเป็นลักษณะเร็วเหมือนเป็นภาษาพูดโดยธรรมชาติทั่วไปโอเคนะคะคำถัดไป 保守保守คำนี้เป็นสิ่งหยงสือหรือคำคุณศัพท์มีความหมายว่าอนุรักษ์นิยมครูให้คำนี้เพิ่มเติมเพราะว่าหลายครั้งนะคะถ้าเราไปเปิดดิกเนี่ยเขาจะมีสองความหมายอยู่บางคนก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมมันแตกต่างกันเหลือเกินเพราะฉะนั้นคำว่าเป๋าโฉที่แปลว่าอนุรักษ์นิยมจะเป็นลักษณะของสิ่งหยงสือหรือคำคุณศัพท์ที่มีหน้าที่เอาไว้ขยายคำนามตัวอย่างประโยคที่ครูได้มา他比我更保守。他比我更保守ความหมายคือเขาเป็นคนอนุรักษ์นิยมมากกว่าฉันเสียอีกนะคะถ้าเขาผู้ชายปีก็คือเป็นการเปรียบเทียบเป็นคำกริยา我ก็คือฉันเกิ้งตัวนี้หมายถึงมากกว่านะคะเป๋าโฉก็คืออนุรักษ์นิยม เป็นลักษณะของที่เขาเรียกว่าสิงหยงสือคำนี้นะคะจริงๆเนี่ยเราก็จะแบบว่าละคำว่าเหยินไปก็คือ他比我更保守人นั่นเองแต่เราจะไม่พูดกันเป็นที่เข้าใจนะคะ他比我更保守เขาเป็นคนอนุรักษ์นิยมมากกว่าฉันเสียอีก คำถัดไปค่ะคำนี้ครูเพิ่มเติมให้นะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมมันแตกต่างยังไง เป้า เป้า คำนี้เป็นต้นสือหรือคำกริยา ความหมายคือ โอบหรืออุ้ม เป้า โอบหรืออุ้ม ตัวอย่างประโยค我能抱一下你的狗吗？我能抱一下你的狗吗？ความหมายคือ ฉันขออุ้มสุนัขของคุณหน่อยได้ไหม我ฉัน能สามารถ เป้าก็คืออุ้มนะคะอีเชียเล็กน้อยหนี่คุณเตอะของโกสุนัขมาไหมเป็นคำลงท้ายในประโยคคำถาม我能抱一下你的狗吗ฉันขออุ้มสุนัขของคุณหน่อยได้ไหม เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ NewHSK4 วันนี้ได้ไปอีก 10 คำ 10 ประโยค พร้อมทั้งนะคะคำศัพท์ที่มากมายนะคะ ที่ครูได้สอดแทรกและใส่ไว้ให้ หวังใจนะคะว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ลองดูนะคะ ถ้าหากว่ามีเสียงที่ต้องแก้ไขตรงไหน หรือว่าต้องการทำให้ครูเนี่ยแก้ไขนะคะว่าตรงนี้ตรงนี้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกครูที่ใต้คลิปได้ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน แล้วอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งได้ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูนะคะ เพื่อรับความรู้สาระดีๆที่จะมีมาอย่างต่อเนื่อง และสำหรับท่านใดที่สนใจแฟลชการ์ดการ์ดคำศัพท์เพื่อทำเป็นการ์ดช่วยจำก็สามารถเข้าไปเลือกดูแชร์เก็บและส่งต่อได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน และสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอ สนใจเรียนรู้ภาษาจีนไปพร้อมกับเรา ก็เข้าไปเลือกดูสื่อการเรียนการสอนของครูได้ ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูนะคะ ในนั้นมีตั้งแต่การเริ่มต้นเรียนรู้พินอิน คำศัพท์จีนต่างๆ การสนทนา รวมทั้งไวยากรณ์จีนที่น่ารู้อีกด้วยนะคะ ท้ายนี้อยากขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์เก็บและส่งต่อเพื่อร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยกัน今天的课就结束了，谢谢大家，再见。ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ